สวัสดีค่ะ ตอนนี้แม่ติ๋มกำลังกลับกรุงเทพนะพี่น้องเนาะ น้องเพิ่นสิเฮ็ดงานนะคะ
เข้ามาใน
เดี๋ยวสิประทันงาน บ่ได้ออกจากสาวน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
อัน
เห็นเห็นคอมเมนต์
มายามลูกเห็นคอมเมนต์ บ่ได้ไปสาวน้อยออกจากสาวน้อยแล้วตี้ว่าซั่น อัน แม่ติ๋มก็บอกตรงนี้ว่าแม่ติ๋มบ่ได้ออกจากสาวน้อย แบบว่ามันว่างหลายมื้อเนาะเพราะว่า อันผู้ป่วยโควิดก็บ่ทันได้เซาก็มี แม่ก็เลยถือโอกาสมานะ มามา มายามลูกเนาะมาธุระ บ่บ่ได้มายามลูกบ่ได้มาธุระโดนแล้วก็เลยมาถือโอกาสมาธุระนำก็เลย อ่าให้น้องเพิ่นพามา ตอนนี้กำลังกลับกรุงเทพ อัน น้องเพิ่นก็ต้องไปเฮ็ดงานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะหมู่บ้านนี่วันมาฆบูชานี่เนาะ
แม่น
เออหมู่บ้านวันมาฆะ ก็เลยหยุด เลยบ่ได้ไปวัดดอกก็เลยมาหาลูกคิดฮอดลูก บ่ได้บ่ได้เห็นหลานจ้อยหลานเขาเอาไปส่งแล้วเอาไปส่งศรีธาตุแล้ว
บรรยากาศในกรุงเทพ
อันนี้บรรยากาศ กำลังจะเข้ากรุงเทพกันนะคะ
หลักสี่นะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อที่กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้เนาะ อันแม่ติ๋มถ่ายคลิปใดก็เบิ่งให้ บ่ข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะ วันที่สิบเก้าแม่ติ๋มลาแม่ติ๋มก็ลาในกลุ่มแล้วล่ะแม่ติ๋มบ่ได้ไปก็ฮอดตะลานี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าติดธุระมาธุระมายามลูกยามลูกเขย ถ้าบ่ได้มาก็อีกโดนก็สิได้มา ก็สิถ้าเตรียมลุยงาน นำเพิ่น สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ถิ่มบ่ปะเพิ่นดอกมาไปคือเก่าหั่นล่ะ ลาแค่ไร่เดียวนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางจะกลับกรุงเทพกันนะคะ
เข้ามาในกรุงเทพแล้วแหละ
เอาเดี๋ยวก็ฮอดแล้วเนาะ อีกประมาณจักกิโล
อีกประมาณสิบ ประมาณสิบกว่ากิโล
ประมาณสิบกว่ากิโลเนี่ยพี่น้อง
นี่เราจะลงตรงลาดพร้าวเนี่ยอีกสี่นาทีลงลาดพร้าวแล้วก็แยกสะพานควาย แยกสะพานควายแล้วก็ตรงไปบ้าน จากสะพานควาย
ฮอดสะพานควายหมู่บ้านนี่คือบ่เห็นควายจักตัว
เขาฆ่ากินหมดแล้ว
เนาะ โอ้เนาะใจร้ายเนาะ
มีแต่ตึกเดียวไปใส่ก็ได้
ฮอดสะพานควายเหลียวเบิ่งก็บ่มีควายจักตัวเว้ยหญ้าก็บ่มี
มีประวัติเด้ เล่าประวัติสะพานควาย
ตั้ง
ไม่รู้ประวัติ <laughs> รู้แต่ว่ามีประวัติไม่รู้เหมือนกัน
เออพากันเอิ้นไป
สงสัยควายหลายมั้งหมอง
สงสัย
ว่ามันในหอยทมิฬ อัน เอาควายเขามาขายในกรุงเทพบ่
นี่
เออที่แม่นในห้อยทมิฬแถวบ้านเฮาแหมแถวอิหยังเกาะ
คนละครับ
กลางทุ่งมหาสารคามแหมเขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อะไรนะแม่
จักแล้ว
อี อิหยังัอ่ะ
ม นติดอยู่ปากติคิดบ่ออกติ
เออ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 ที่ว่ามันติดหลายๆจังหวัดนะแม่
อ๋อเหรอ
เขาเรียกว่าอิหยังเนาะที่ว่าที่ในห้อยทมิฬน่ะนะ
ออกมาจาก ลพบุรีออกมาจากหน้าค่ายก็ฝนตกห่ำโอ้แห้งเติบ ขี่มาจากแป๊บหนึ่งบ่ตกเนาะเซา
ตกเป็นหม่องๆ แต่ว่าตกแห้ง
ตกเป็นหย่อมๆ <laughs>
ตกเป็นหย่อมๆคือยานี่แหละ
ตกเป็นหย่อมๆ
<laughs>
อันนี้บรรยากาศนะคะบรรยากาศ
บรรยากาศตอนเข้ามา
ตอนเข้ามา
ขาเข้ากรุงเทพ
ขาเข้ากรุงเทพ
ขึ้นแล่นทางด่วนพี่น้องรถเลยบ่หลายแต่ว่าคันทางใต้นี่รถหลายจักรถบรรทุกรถบรรทุกก็หลายหลายขับยากบ่ทันใจวัยรุ่น
ได้
ขึ้นทางด่วนอย่างเดียว แข่งกับเวลาด้วยเพราะว่าสิไปเฮ็ดงานต่ออีกอยู่มื้อแลง
ไปต่ออีกพี่น้อง
หกโมงแลง
ขึ้นฮอดลูกขึ้นฮอดลูกเขยลูกสาว หลานน้อยเพิ่นเอาไปส่งก็เลยบ่เห็นบักน้อยๆจ้อย
ในเมียงหลวง
<laughs> ยายติ๋มยายติ๋ม ให้ยายติ๋ม
ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นหรือควันวะ
ฮะ
มึงทายไปตอนตามตึกไหม ฝุ่นหรือเปล่า
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
มื้อนี้เขาออกข่าวอยู่บอกว่าฝุ่นร้ายแรงที่สุด
ว่า ฝุ่นปกคลุมกรุงเทพเด้อพี่น้องเบิ่ง
ฝุ่น
ใครเห็นบ่น่ะ
ดูบรรยากาศข้างๆนะคะ
ขี้ฟ้าบางฝนคือเป็นตาตกแต่ว่าหั้งบ่ตกเด้ในกรุงเทพแต่ว่า ขี้ฝุ่นนี่อาญาหนึ่ง
มลพิษเยอะนะคะบ่คือบ้านนอกเราดอกพี่น้อง
ใช่
คันบ่แม่นว่าเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่พี้โอ้บ่เป็นตามาอยู่ดอกเด้อพี่น้องเด้อ
นี่เราก็ลง ลงนี่สะพานควายแม่ก็ดู ลาดพร้าว
ไหนไหนสะพานควาย
รถไทยเห็นป้ายเลย
นี่นะคะ
ลงจากทางด่วนตรงห้าแยกลาดพร้าว
ใช่
ลาดพร้าวแล้วก็แยกไปสะพานควาย
เที่ยวกรุงเทพเที่ยวหน้าเที่ยวหลังผู้เที่ยวก็ปานทางเที่ยวนาเอาโลดเนาะ
เออ ทางเที่ยวหน้า
<laughs>
มันแพงแค่ปากซอย
บ้านแพงแค่ปากซอย
ตรงมาทางลุมแล้วพี่น้อง เห็นป้ายไหมเห็นป้ายแยกสะพานไปสะพานควายเราต้องนี่ไงเราตามป้ายสะพานควายไป
ตรงไหนอ่ะ เอาเหรอ
มันค่อยจะไปบ้านเรา
เราก็เริ่มพูดไทยแล้วสิ
ใช่เราก็ต้องเริ่มพูดไทยแล้ว อันนี้เป็นเส้นทันลาดพร้าวนะจ๊ะตรงข้างๆด้านซ้าย
อ่าดู
กุสุมาไม่แพนกล้องเลย
แฟงอยู่ยังไงรถหลายแฮงพี่น้องว่ามันมดไต
อันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะเนี่ยถ้าเฮามาฮอดตอนช่วงสี่โมงไปหาห้าโมงนี่ติดบักคักเลยนี่สิบอกให้แม่นก็สิอยากมาเร็วๆนะ
แม่นบ่ อ๋อ
หลังสี่โมงเย็นนี่เรียบร้อยนี่ตอนนี้อีกสิบห้านาทีสี่โมงโอ้โหไหนยังเล่นลื่นลัดลื่นลัดเรื่องเครื่องบุญ
รถ
รถยังรถยัง
หนทางแตกออกว่ามันหากให้
เดี๋ยวเอาว่าไง
จักสิไปเส้นใด
คันปล่อยไว้นี่สิลงบ่
โอ้ยลงแล้วเนาะมันสิเหลือ
แล้วก็แยกไปสะพานควายข้างในก็ไปดินแดง
พานควาย
ไปในเมียงสุทธิทรงสุทธิสารเข้าไปนะเราอยู่บ้านนอกชึบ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 พอมาหอดดิคือหิวข้าวเนาะบัดนี้
เนี่ย หิวข้าวจ่อยๆร้านหมูร้านใด
พุระแถวบ้านนั่นแหละ
บอกเขาเจ้าว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดส้มเดี๋ยวสิลงไปนำอยู่
กินอยู่ร้านรอดชีข้านล่างถ้วย
หิวข้าว เออเนาะ
คนนี้ปานเพิ่นในล่างเด้
โอเค อืมบ่คือคือ
สะพานควายเราไปทางถนนกำแพงเพชรพี่น้องไปทางจริงๆมันก็ไปได้สองทางนะแต่ว่าชอบไปทางนี้มากกว่าทางหลักทางนี้ก็จะเป็นสวนจตุจักรนะจ๊ะ
ข้างไหนข้างนี้เหรอ
ทางขวาเนี่ยทางนี้เป็นสวนจตุจักร
อันเป็นอันเป็นสาวส่ำน้อยเป็นเด็กน้อยเป็นแต่กี้อั่นเขาเจ้าอั่นเอิ้นเนาะสวนจตุจักรโอ้อยากมาเที่ยวอยากไปหลายแต่กี้ก็ได้บัดห่าใหญ่ขึ้นมานำหมอลำแล้วโอ๊ย
ทำไมกูจะบ่มาจักเทื่อ
บ่มาอีกจักเที่ยบัดนี้ว่าบ่มาแฮ่งได้มาคัก
อืม
กรุงเทพก็เที่ยวปานทางเที่ยวนาโลด
นี่จตุจักรอยู่ขวามือ
อ่ะเดี๋ยวแม่ติ๋มฮอดหม้องใดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อฮอดแล้วพักแล้ว
ไปฮอดแล้วพี่น้อง
ฮอดแล้วฮอดแล้ว
นี่ตึกตึกตึกเจ็ดชั้น
กำลังอั่นเบิ่งอยู่กับข้าวหิวข้าวหลาย
สองถุง
โซะกินสองคน
ไป
ป๊าดกับข้าวแหมแม่ติ๋มเห็นบักเขือเปราะสิไปเก็บบักเขืออือ
สิไปอีหยังกับบัดนี้ สิไปเก็บบักเขีย เก็บบักเขียแม่บ้านเพิ่นปลูกไว้พี่น้องปลูกไว้นี่ละสวนหย่อมนี่ละไปลอยบักเขียเขาเจ้าจักสามสี่หน่วยกัน
บ่ได้ปลูกไว้ดอกเบิ่งถุงสิ
<laughs> เที่ยวสามสี่หน่วยเพิ่นนะแต่ว่าเอาถุงไป ชึบชึบชึบ มันมานี่มันเป็นคึมคึมบ่ได้แท้มันคึมอันอุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ กระยอกกระยอก
ลอกก็ลอกโอ้ยไฟจอดซะเนาะทราบยังไง
หมากอีหยังบักขามเทพตัวนั้น
โอ้
พุ่นพุ่นต้นบักขามเทพอยู่หลังหลังคาขยะพุ่นเห็นบ่ โอ้ยขี่บักขามเทพก็เป็นเว้ย นี่เด้ต้นบักเขีย เขียขึ้นเหมือนหูเขียยังไง เนี่ยลูกเล็กๆนะแม่
นี่ไง
เอาเก็บเอาไม่ต้องเผื่อเด้อ เอาเอาแค่พอกินนะนะ
โอ้
นี่อยู่ในกรุงเทพก็มีเด้อ
แล้วก็ ก็ปองเกลือคืน
ผักสวนครัว
เกลือคืนเถอะ
โอ้ยายเราบ่งไม่ตัวนี้ บ่แค่ขึ้นบ่
บ่เกลือปองเลย
แต่ใต้ใบน่ะแม่ เนี่ยเนี่ย อันต้องแรงเนี่ยค่ะ เออ นี่ก็นั่งต้องแรงอยู่นี่ เออนั่นแหละ
นี่
อันนี้เล็กๆนี่เอาไหม มา <laughs> ถ้าปลูกไว้ใบใบโหระพาก็มี อันนั้นนานหอมป้อมต้น เออละเอียดดี ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
แม่เห็นอยู่โคนไม่มีสองลูก
ไหน
อยู่ตรงโคนมันน่ะสองหน่วยไงเลย แม่ป้า <laughs> เอาลอยบะเขียไปกินกับอัน เอียงก่อนซุปหน่อไม้ เออแสดงว่ายายแล้วบ่เก็บหลายมือเลยนี่มันหลายหน่วยอยู่ ข้าวโพดข้าวโพด ข้าวโพดก็ได้กินย้อนยุ่นปะ นี่คือปลูกพี่น้อง <laughs>
ก็ร้อย
มา <laughs> อันไหนผักบ่พอแล้วแหละไม่มีใครกินแล้วเรากินผู้เดียวปุ๋ยก็บ่กิน
พอแล้วบ่เอาละ นวล ยาซุปหน่อไม้ก็เลยซื้ออยู่ร้านค้ามาซั่นเด้
ซื้อซุปหน่อไม้ก็ลาบหมูมาเพิ่นมาเก็บผักไปแก้มซะแล้ว เออ
ใส่ หลาย
อ่ะพอแล้วขอบคุณครับไป
ขอบคุณนะคะ
จ้า
อืมใบกะเพราอืม
ใบกะเพราก็มี
ไม่มีเกลือ
ใบกะเพรามีเยอะเลยเนี่ย
ใบกะเพรา
ฝนรินละ เอาปิดคลิปให้หน่อย ไปขึ้นไปบ้านละ
ไปไสน่ะอ้าวพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ตั้งแต่เบิ่งคลิปแม่ติ๋มมาตั้งแต่อั่น
ไปเดินไปด้วยเดินไปด้วย บ่
งามปานหยังบ่จ้า
อ๋อ
อ๋อค่ะ
จ้า
ขอบคุณหลายๆสำหรับอ่าการกดติดตามในช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official เนาะ ตอนนี้แม่ติ๋มฮอดห้องฮอดหอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะอ่ะเพื่อนไปคุย
มาเก็บผักไปกินกับตุ้ยน้อยมาเด้อมากินนำกัน
โอเค
ไอ้คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อขอบคุณค่ะ
จ้า